นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ย อุ้ย สวัสดีค่ะ มาเก็บเห็ดกัน วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 19 นะคะ วันจันทร์ที่ 19 เดือนมิถุนายน เห็ดน้ำหมากออกนะ เห็ดดอกออกแล้วนะคะ นี่ ป่าเขากระโดง เพิ่งเดินเข้ามาได้ไม่ถึง 50 เมตรดอกเนาะ เพิ่งเข้ามาจ้ะ มาเก็บกันเลยนี่นะคะ เห็ดน้ำหมากออกเป็นกลุ่มๆ เลยเนาะ เห็ดดอกเริ่มออกแล้วเด้อ สองดอก นี่นะคะ นี่ ก็ถ้าเห็ดน้ำหมากออกก็เห็ดอื่นก็เริ่มออกจ้า นี่ เห็นไหม เพิ่งเข้ามาเอง เพิ่งเข้ามาแป๊บเดียวไม่ถึง 10 นาทีเลยนะ เดินเข้ามา เอาบุญส่งเอาเงาะใส่ในกระเป๋า เนี่ย หรือว่าเขาเห็นแล้วเขาอาจจะไม่เอาหรือเปล่า แต่ก็ไม่น่าใช่นะ ถ้าคนมาเก็บเห็ด เห็ดอะไรเขาก็เอาทั้งนั้นแหละ ไป เดี๋ยววันนี้เราจะพา วันนี้แม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆ ไปเก็บเห็ดไม้ที่เราได้เห็ดดอกวันนั้นเนาะ เดี๋ยวเราจะไปกันค่ะ ไป มา เห็ดน้ำหมาก ส่วนมากจะมีแต่เห็ดน้ำหมากเลยจ้า นี่ ในป่าอาจจะมืดๆ หน่อยนะคะ เพราะว่าครึ้ม นี่เห็ดน้ำหมากอีกแล้วจ้า ตอนนี้เห็ดน้ำหมากจะออกเยอะเนาะ เห็ดอื่นยังไม่ค่อยออกนะคะ เจอเห็ดอีกแล้วค่ะ เห็ดดอกนะ มีแต่เห็ดน้ำหมากเลย เห็ดน้ำหมากเริ่มออกแล้วค่ะ นี่ เห็ดน้ำหมากออกแล้วค่ะ ตรงนี้เห็ดน้ำหมากหลาย ได้สองสามดอก สี่ดอก เห็ดดอกออกแล้วเด้อ ถ้าใครมันมาหาก็มาหาได้เด้อนี่ แต่มีแต่เห็ดน้ำหมากเด้อจ้า เห็ดเหลืองเห็ดแหล่ยังบ่ออกเด้อค่ะ ก็ยังบ่เห็น แต่ก็บางที่เขาว่าออกแล้วนะ แต่ตรงนี้ก็ยังไม่ออก นี่เห็ดอะไรนี่ เหลืองๆ อันนี้เห็ดอะไรนี่ อ๋อ เห็ดนั่นแหละ เห็ดน้ำหมากน้อย โอ้ เชื้อเห็ดหลายอยู่ตั๊ว นี่เพื่อนๆ นะ ใต้ใบไม้ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเขาไปเอา นี่เพื่อนๆ อู้ เห็ดกอแดงบ่นี่ อุ้ย แต่เป็นกลุ่ม เขาเจ้าว่าแต่เป็นกลุ่มจังซี่จะเป็นเห็ดกอแดงเนาะ เนี่ย เป็นกลุ่มเลย นี่จ้า อุ้ย มีแต่เห็ดน้ำหมากเนาะ มื้อนี้เห็ดกอแดงเนาะ นี่แม่ผึ้งเดินมาแป๊บเดียวเอง นี่ แล้วก็ตรงนี้ ต่อกันตรงนี้ มาตรงนี้ เป็นเห็ดเผาะจ้า นี่ อันนี้เห็ดเผาะ นี่ เห็ดเผาะ <laughs> อยู่ใกล้กันเลย เป็นเห็ดเผาะ มีเห็ดใบด้วย โอ้ย แล้วก็นี่ อู้ เกือบเน่า ไอ้ตรงนั้นเน่าหรือยัง ที่ว่าเมื่อกี้ เน่าแล้วเหรอ นี่ ใกล้ๆ กันเลย ระวังเดินไปหาบุญส่ง นี่ อู้ พุ่นนะ
นี่บ่
อันนี้เป็นเชื้อโลด พุ่น จนเน่าแหม พุ่นน่ะ
เอ้า เจ้า ข่อยว่าเจ้าเห็นแล้วนี่
บ่
บ่เห็นบ่
อู้ นี่เห็ดเหลือง เห็ดจมูกวัว นี่
เอามาอีก
โอ้ย เห็ดจมูกวัว จมูกควาย อันนี้กำลังออกจากดิน เห็ดเผาะก็มีเด้อ เห็ดเผาะก็โผล่เมื่อกี้ ว้า เห็ดหลายเลยเด้อพี่น้อง แต่ก็ต้องหาดีๆ เนาะ เพราะว่าใบไม้ปกหลายแฮง
นี่ดอกนึง
ใส่
เห็ดเผาะแก้ว
ใส่
นี่ดอกนึง แล้วก็โผล่ดีๆ
อู้ อู้
ลำโพงเคลียร์เบิ่งก่อน
ป๊าด อันนี้เห็ดอีหยัง อันนี้เห็ดเบื่ออันเนี้ย แต่อันนี้เห็ดกินได้ อู้นี่ อู้ เห็ดดำ เห็ดจมูกวัว ป๊าด จนเน่าแล้ว อู้ อุ้ย เห็ดออกเลยเด้อจ้าพี่น้อง อู้ จมูกวัวจนเน่าอ่ะ เฮ้ย หุ่น งามๆ เลย แต่เน่าถิ่มหลายเนาะ ตรงนี้เนาะ เห็ดเน่า เพราะว่าฝนตกแฮงนี่ โอ้ <laughs> นี่ โอ้ มีแต่เห็ดกอแดงเด้อ หรือว่า แม่ผึ้งก็เข้าใจว่าเป็นเห็ดน้ำหมาก แต่ว่าเพื่อนบอกว่าถ้าออกหลายๆ ดอกเป็นจุ่มเป็นกลุ่มนะ เขาเอิ้นเห็ดกอแดง แต่เห็ดน้ำหมากเขาสิออกเดี่ยวๆ ว่าซั่น นี่ นี่ โอ้ ได้หลายดอกเลยเด้อพุ่น สิเคิ่งกะตาแล้ว เห็ดแดงเหมือนเดิม นี่ โอ้ หาได้เรื่อยๆ เลยนะ เจอบ่อยกว่าเห็ดเผาะอีกนะ ดูสิคะ จะเต็มข้างหนึ่งแล้ว เห็ดเผาะได้เท่านั้น ดอกบ่ค่อยใหญ่ นี่เห็ด เห็ด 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 นี่ เห็ดออกเยอะนะคะ แต่มีแต่เห็ดแดงเนาะ เห็ดแดงก็กินได้
นี่เอาเปื่อยหมด
อะไรนี่ นี่ก็เห็ดน้ำหมากจ้า เห็ดได้เยอะแล้วนะ เห็ดดอก นี่นะคะ นี่ได้เห็ดเผาะ ส่วนมากจะเจอเห็ดดอกเนาะ แม่ผึ้งเห็นเห็ดนะคะ คล้ายๆ ว่าเป็นเห็ดจมูกหมูนะ ที่แม่ผึ้งเคยชมในคลิปนะคะ เห็ดจมูกหมูเขาจะมีรูปคล้ายๆ จมูกหมูเนาะ แล้วก็จะเป็นหนามข้างใน ก็ว่าสามารถนำไปยำได้ นี่ นี่กินได้นะนี่ แต่แม่ผึ้งไม่กล้าเก็บหรอก แค่เอาให้ดูเฉยๆ บุญทรงเจอว่านจักจั่นด้วย โอ้ แต่รากยาวมากเลย
ก็ขุดลึกๆ เนาะ
บ่
เออ ดี
เออ เก็บไว้ เห็ดอันนี้ก็ออกเด้อนี่ อันเนี้ย เห็ดละโงกขาวเด้ ผู้ใดคือบ่เอา ฮะ อันนี้เห็ดละโงกขาวบ่แม่นดอก ยาย ผู้ใดบ่เอา ไม่ นี่ นี่ ไม่ใช่ นี่พูดถึงกับมือหนูนี่
นี่เห็ดตายเบื่อวะ
นี่ อันเนี้ยเห็ดละโงกขาวดิ
เออ เฮ้ย ก็บ่เอาอ่ะ
เออ เขาก็ไอ้แค่มันว่าไข่ดอกได้กันกระตรา
เนี่ย
เออ ว่าเห็ดเลืองเรือ
เฮ้ย ละโงก ละโงกขาวตัวเนี้ย
เนี่ย หนูเห็นเขาถอนทิ้ง มันคือบ่เอา
มันคือบ่เอา ผมยังงงอยู่เลย
อันนี้หนูตัดขาเอา
เออ เห็ดละโงกเลย
เออ ก็คือบ่เอาว่ะ
ก็เจ้าว่าได้มั่นใจมั้ง
คือว่านึกว่าเห็ดไตเบื่อ
เออ
แม่ผึ้งจะกลับบ้านแล้วค่ะ พอดีมีลูกค้าน้ำมันโทรมาด่วนๆ เลย นี่เลย เราก็วันนี้ว่าไม่ได้นัดลูกค้าเอาไว้ มีแต่นัดพรุ่งนี้เนาะ วันนี้แม่ผึ้งก็เลยให้บุญส่งพามาเก็บเห็ด นี่นะคะ วันนี้ โอ้ อันนี้คือสีเนา โอ้ คือเนาแล้วบ่เอาดอก ตอนเก็บบนเนาดิ เก็บ นี่
โอ้ นี่โอเคอยู่เลย
ว้าว
มันเห็ดเพาะกับพ่อธรรมดาเลย
นี่นะคะ เห็ดดอกแล้วก็เห็ดเผาะวันนี้ก็คืออยู่ นี่ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะกลับบ้านแล้วค่ะ ไปเอาน้ำมันก่อนจ้า เดี๋ยวถ้าเห็ดดอกออกเยอะๆ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะพามาเก็บอีกนะคะ วันนี้ก็ได้แค่นี้จ้ะ
ไปบ้านไอ้เกมปุ๊บมันก็ออก